นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสัง
ขยับขึ้นมาดิ
อุเปมิ อิมัสสมิงอาวาเส อิมัง เตมาสังวัสสังอุเปมิ อิมัสสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ
สาธุ แม่ปิ่น ได้ไหมให้อาหมวยบอกไหม ได้อยู่นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสัง
วัดสัง
วาสังอุเปมิอิมัสสมิงเอวาสี
โอ้เอวาสี
เอวาเส
เอาไหมมาอิมัสมิงใหม่
อิมัสสมิงอาวาเส
อิมัง
อิมังเตมะสัง วาสังอุเปมิอิมัสสมิงอาวาเสอิมังเตมะสัง วาสังอุเปมิ
สาธุ เป็นสำเนียงของท่านเองเอกลักษณ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมะสังวาสังอุเปมิ อิมัสสมิง อาวสังอาวเส อิมังเตมะสังวะสังอุเปมิ อิมัสสมิงอาวเส อิมังเตมะสังวะสังอุเปมิ
สาธุ ลูกสาวลูกชายอยู่เพียบเลยเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงกาวะ อิมัสสมิงวายาเส
เดี๋ยว
อิมังเตมะ
เอาบอกด้วย เดี๋ยวเอาใหม่
อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเทมาสังวัสสังอุเปมิ อิวัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ
สาธุท่องตั้ง3 วันวันนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวตั้งใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัสสมิงอาวาสี อิมังเตมาสัง วันสังอุเปมิ อิมัสสมิงอาวาสี อิมังเตวาสัง วันสังอุเป
วัดสัง เตมาสังวัดสัง
ขอขมาเจ้าค่ะ
มาบอกด้วย
วัดสัง วัดสังอุเปมิ อิมัสสมิงอาวาสี อิมังเตมาสังวัดสังอุเปมิ
สาธุ ด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิง อาวาเส อิมังเตมาสัง วัสสังอุเปมิ อิมัสสมิง อาวาเส อิมังเตมาสัง วัสสังอุเปมิ อิมัสสมิง อาวาเส อิมังเตมาสัง วัสสังอุเปมิ สา
สา
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิง อาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ
อิมัสมิง อาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ อิมัสมิง อาวาเส อิมังเตมาสังวัสสัง อุเปมิ
สาธุ ทีนี้ก็กราบ ไปวางเลยนะ อนุโมทนาบุญ โอ้อากาศดี อนุโมทนาบุญผู้ที่เข้าพรรษาจำประจำปี 2568
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงพ่อเมื่อกี้ไม่รู้สั่ง
อยู่ไหนล่ะเรียกมาสิอาสั่งอีก มาเนี่ยเห็นไหมคำสั่ง มาเลย นะ
ไม่เข้า ไม่เข้า